กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวความคืบหน้า เงินประกันรายได้ข้าวมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ Facebook สำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดสุพรรณบุรี โพสต์แจ้งข่าวดีความคืบหน้า โครงการประกันรายได้ข้าวว่า อดใจรออีกไม่นาน นายกรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ โครงการประกันรายได้ข้าว รอมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ทุกคำถามที่ชาวนาต้องการทราบ อาทิโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท สูงสุด 20 ไร่รับเงิน 20,000 บาท และเงินจ่ายค่าส่วนต่าง ตั้งแต่งวด 3 ถึงงวด 7 จะจ่ายอย่างไร ทุกคำถามรอมติครม.วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อกันลืมนะครับ เงินส่วนต่างข้าวตั้งแต่งวดที่ 3 ถึงงวดที่ 7 นะครับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ได้นำมารวบรวมให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้รับฟังกันนะครับ เริ่มจากงวดที่ 3 กันเลยนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคา 10,863.54 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 4,136.46 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 10,280.84 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 3,719.16 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ราคา 9,955.56 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 1,044.44 บาท ข้าวเปลือกเจ้านะครับ ราคา 8,030.69 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,969.31 บาท ข้าวเปลือกเหนียวราคา 7,605.02 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,394.98 บาทนะครับสำหรับงวดที่ 3 ส่วนงวดที่ 4 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 10,786.53 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,213.47 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคา 280.84 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 3,719.16 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 9,876.24 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,123.76 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคา 7,910.09 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 2,089.91 บาท และข้าวเปลือกเหนียวราคา 7,533.41 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,466.59 บาท มาต่อที่งวดที่ 5 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 1882.98 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,171.02 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 1244.62 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 3,755.38 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 9,770.08 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,229.92 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคา 7,746.54 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 2,253.46 บาท ข้าวเปลือกเหนียวราคา 7,671.50 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,328.50 บาท ส่วนงวดที่ 6 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคา 1871.48 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,128.52 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 1295.49 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 3,704.51 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคา 9,545.67 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 1,454.33 บาท ข้าวเปลือกเจ้าราคา 7,753.19 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 2,246.81 บาท และข้าวเปลือกเหนียวราคา 7,903.56 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 4,096.44 บาท มาต่อที่งวดที่ 7 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 11,089.76 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 3,910.24 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับ ราคา 1,444.44 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 3,355.56 บาทนะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,574.25 บาท ชดเชยตันละ 1,425.75 บาท ข้าวเปลือกเจ้า ราคา 7,903.19 บาทต่อตัน ชดเชยตันละ 2,096.81 บาท และข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ราคา 8,183.24 บาทต่อตันนะครับ ชดเชยตันละ 3,816.86 บาทนะครับสำหรับการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับ ตั้งแต่งวดที่ 3 ถึงงวดที่ 5 นะครับ ทางธ.ก.ส.นะครับ จะเริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ภายในสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่ครม.ไฟเขียวในวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายน ทางธ.ก.ส.ก็จะเริ่มทยอยโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ที่เก็บเกี่ยวระหว่างงวดที่ 3 ถึงงวดที่ 5 และจะทยอยโอนงวดที่ 6 ที่ 7 ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ